สำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะของบทที่ สาม ค่ะ เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับสมบัติของความแปรปรวน จะช่วยให้เราสามารถหาความแปรปรวนได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือหาความแปรปรวนของ ax บวก b หรือหาความแปรปรวนของ ax บวก by ค่ะ ทฤษฎีบทนี้ค่ะบอกว่าถ้าเรามีตัวแปรสุ่ม x นะคะ แล้วก็มี ab เป็นจำนวนจริง เราจะได้ว่า variance ของ ax บวก b วิธีการหาก็คือดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอก variance อย่าลืมใส่กำลังสองให้เขาด้วย คูณอยู่กับ variance ค่ะ ส่วน variance ของ b เนี่ย variance ของค่าคงที่นะคะ ก็จะได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ จากทฤษฎีบทนี้เนี่ย เราก็จะได้ข้อสังเกตที่ว่า ถ้ามีค่าคงที่เนี่ย หา variance จะได้ ศูนย์ variance ของ x บวก b ก็ได้ variance ของ x เพราะว่า b ตัวนี้ ไม่ต้องสนใจนะคะ variance ของ ax กำลังสองให้นำ a กำลังสองออกมาข้างนอกค่ะ แล้วก็คูณกับ variance ของ x ลองดูตัวอย่างกันค่ะ ให้ x เป็นตัวแปรสุ่มค่ะ บอกค่าเฉลี่ย บอกความแปรปรวนมา และ y เนี่ยเป็นตัวแปรสุ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับ x แบบนี้ เราอยากจะหาค่าคาดคะเนและความแปรปรวนของ y ค่ะ หยิบสมบัติทั้งหมดที่มีในมือค่ะออกมาใช้ ค่าเฉลี่ยหรือค่าคาดคะเนนะคะของ y เท่ากับ y เขาคือ สอง x บวก ห้า เพราะฉะนั้น expectation ของผลบวกค่ะ เท่ากับดึงค่าคงที่ออกมาข้างหน้าได้ อย่าสับสนกับสูตรเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อสักครู่ถ้าเป็น variance เนี่ยดึงออกมาให้ยกกำลังสอง แต่กรณีของค่าคาดคะเนไม่ต้องยกกำลังสองค่ะ สอง expectation ของ x บวก ห้า ค่าคาดคะเนของ x มีค่าบอกมาแล้ว สองคูณสิบ บวก ห้า ก็เลยได้ ยี่สิบห้า ของ variance บ้างค่ะ variance ของ y เท่ากับ variance ของ สอง x บวก ห้า ค่าคงที่ดึงออกมาข้างหน้า อย่าลืมยกกำลังสอง บวก ห้า ข้างหลังหายไปเป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็คือ สี่ variance x นั่นเอง variance x ทราบอยู่แล้วว่าคือ สิบหก สี่คูณสิบหก ค่ะ เท่ากับ หกสิบสี่ เห็นความง่ายไหมคะ ไม่ต้องไปหาตัวนี้ให้ยืดยาวใช้สมบัติออกมาค่ะ จริงๆ ถ้าหาตรงๆ ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ย variance ของ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า ต้องไปหาอะไรคะ expectation ของ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า กำลังสอง แล้วก็หา expectation ของ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า แล้วจับมากำลังสองใช่ไหมคะ กว่าจะได้ variance ใช้สมบัตินี้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้ถัดไป เราจะมาดูกรณีที่เป็น ax บวก by บ้าง ถ้าเจอแบบนี้ค่ะ อยากหา variance ใช้สูตรนี้เลย a กำลังสอง variance x บวก b กำลังสอง variance y อย่าลืมบวก สอง เอ บี covariance xy ด้วย ซึ่งบทพิสูจน์เนี่ยเราก็จะไม่เน้นกันเนาะสำหรับคอร์สนี้ เราจะนำสูตรนี้ไปใช้ค่ะ ทีนี้มีข้อสังเกตนิดนึงว่า ถ้าเกิดเรามีว่า x กับ y เป็นอิสระต่อกัน covariance เป็นศูนย์ถูกไหม เพราะฉะนั้น variance ตัวนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ สอง พจน์นี้บวกกันเท่านั้นเองนะคะ ลองไปฝึกใช้สูตรกันค่ะ มี x กับ y เป็นตัวแปรสุ่ม บอก variance มา บอก covariance มาค่ะ ให้หาความแปรปรวนของ z เราอยากจะหา variance ของ z โดยที่ทราบว่า z เนี่ยเขามีสูตรเป็นแบบนี้ค่ะ ขึ้นกับ x และ y เพราะฉะนั้นก็คือ variance ของ สอง เอ็กซ์ บวก y บวก หนึ่ง สูตรเมื่อสักครู่เป็น ax บวก by ถูกไหม คราวนี้มีติ่งบวก หนึ่ง มาด้วย แต่อย่าลืมค่ะ เรามองตรงนี้เป็นตัวแปรสุ่ม หนึ่ง ตัว สมมุติชื่อว่า a variance ของ a บวก หนึ่ง จะเท่ากับ variance ของ a ถูกไหมคะ ค่าคงที่ไม่ต้องสนใจ กลายเป็น variance ของ สอง เอ็กซ์ บวก y ค่ะ คราวนี้ใช้สูตรได้แล้ว นั่นก็คือ สองกำลังสอง variance x บวก หนึ่งกำลังสองก็คือ หนึ่ง นะคะ variance y อย่าลืมบวก สอง a b covariance xy ค่ะ แทนค่าลงไป ตรงนี้ก็เป็น สี่ คูณ variance x ศูนย์จุดสอง ค่ะ บวก variance y ศูนย์จุดเจ็ด บวก ตรงนี้กลายเป็น สี่ คูณอยู่กับ covariance ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ คำนวณเลขออกมานะคะ ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดเจ็ด บวก ศูนย์จุดสี่สี่สิบหก เนาะ ศูนย์จุดหนึ่งหก ออกมาได้เป็น ห หนึ่งจุดหกหก เห็นไหมคะ หา variance ตัวนี้ ไม่ต้องไปหาตรงๆ ทราบข้อมูล x ทราบข้อมูล y นำสมบัติข้อนี้มาใช้ ทำให้เราหา variance ของ z ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทค่ะ มี x กับ y เป็นตัวแปรสุ่มค่ะ บอกค่าเฉลี่ย คราวนี้เขาบอกเป็นค่าเฉลี่ยของ x ลบ y ค่าเฉลี่ยของ x ลบ y ทั้งหมดกำลังสอง variance x variance y ค่ะ ให้พิจารณาว่า x กับ y เป็นอิสระต่อกันหรือไม่ คุ้นๆไหมคะ ครูเคยสรุปไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ถ้า covariance ไม่เท่ากับ ศูนย์ จะสรุปได้ว่าไม่อิสระต่อกันค่ะ not independent เพราะฉะนั้นเรามุ่งไปที่การหา covariance แต่ข้อมูลที่เรามี covariance เนี่ย สูตรมันคืออะไรนะคะ covariance x y เท่ากับ expectation x y ลบ expectation x expectation y ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของ x ของ y ไม่ทราบเลย จะหาตรงนี้ตรงๆเนี่ย หาไม่ได้นะคะณสำหรับข้อมูลของข้อนี้ แต่แต่มาดูสองตัวนี้ค่ะ x ลบ y x ลบ y กำลังสอง คุ้นๆไหมคะ มีสูตรอะไรไหมนะที่ใช้สองตัวนี้ นั่นก็คือ variance ของ x ลบ y ค่ะ จะหา variance อะไรของอะไรก็ตามนะคะ ก็คือ expectation ของตัวนั้น ยกกำลังสอง ลบด้วย expectation ของตัวนั้นเลย ทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้พจน์แรกเขาบอกไว้แล้วค่ะ คือ สี่ สังเกตวงเล็บดีๆนะคะ ยกกำลังสองอยู่ที่ x ลบ y แล้วค่อยหา expectation พจน์แรกได้ สี่ พจน์ที่สอง expectation ของ x ลบ y คือ สอง คือลบสองค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นลบสองกำลังสอง ได้ออกมาเป็นศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้อะไรมา ศูนย์เท่ากับ variance ของ x ลบ y กลับไปใช้สมบัติของ variance ตรงนี้นิดนึงนะคะ variance ของ x ลบ y ก็คือ variance x บวก variance จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเขาคือ หนึ่งกำลังสองใช่ไหม variance x บวกกับลบหนึ่งกำลังสอง variance y บวกสองคูณ a คูณ b อ่าระมัดระวังเครื่องหมายนะคะ covariance x y ทีนี้ก็จะได้ว่า ศูนย์ เท่ากับ variance x ทราบไหมคะ เป็น หนึ่ง ค่ะ บวกกับ variance y ก็คือ สาม ลบ สอง คูณ covariance covariance เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ติดไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวย้ายข้าง ได้อย่างนี้มาปั๊บ ย้ายข้างออกมานะคะ จะได้ว่า สอง covariance x y เท่ากับ สี่ เพราะฉะนั้น covariance ในที่นี้ก็คือ สอง ซึ่งไม่เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือคำตอบแรก covariance เป็น สอง คำตอบที่สองก็คือ x กับ y ไม่เป็นอิสระต่อกันค่ะ ดังนั้น x และ y ไม่เป็นอิสระต่อกันค่ะ เนื่องจาก covariance ของ x กับ y ค่ะ เท่ากับ สอง ไม่เท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้ สำหรับอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง ให้ลองไปทำเองดูนะคะ ให้หาความแปรปรวนร่วมค่ะ แล้วก็พิจารณาว่าอิสระต่อกันหรือไม่ พอมีข้อมูลเป็นตารางแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องไปหาตัว marginal พี เอ็ม เอฟ หา expectation ของ x expectation ของ y นะคะ ตามสูตรของ covariance ค่ะ ลองไปลงมือทำดูนะคะ ข้อนี้ค่ะ และสำหรับบทที่สามนี้นะคะ ก็น่าจะจบเอาไว้แค่ตรงนี้ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ ขอสรุปสมบัติที่ใช้บ่อยๆนะคะ สำหรับการหาค่าคาดคะเน แล้วก็การหาความแปรปรวนค่ะ ถ้าเราสนใจ เอ เอ็กซ์ บวก b จะหาค่าเฉลี่ย ดึงค่าคงที่ออกมาใช่ไหมคะ expectation ของ x บวก b หรือถ้าจะหา variance เอาค่าคงที่ออกมาข้างหน้า อย่าลืมยกกำลังสอง ตัว b ตัวนี้ตัดทิ้งไป นี่คือการบวกตัวแปรสุ่มบวกค่าคงที่ แต่ถ้าเป็นตัวแปรสุ่มบวกกัน แยกเป็นผลบวกของ expectation ได้ แต่ถ้าเป็น variance อย่าลืมนะคะ ติด covariance นิดนึง บวก สอง เอ บี covariance x y ทีนี้ถ้ามีเงื่อนไขขึ้นมาเพิ่มเติมล่ะ เป็นเงื่อนไขความอิสระต่อกัน เราจะได้ว่า expectation ของผลคูณได้ผลคูณของ expectation นอกจากนั้นเนี่ย ตอนหา variance ตัวพจน์ที่เป็นบวก สอง เอ บี covariance เนี่ยไม่ต้องมีแล้ว เพราะว่า covariance เป็น ศูนย์ค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เราจะเอาไปใช้ความเป็นใช้เช็คความเป็นอิสระนะคะ ก็คือเช็คว่า covariance ไม่เท่ากับศูนย์ แล้วจะสรุปได้ว่าไม่อิสระต่อกัน ซึ่งเป็นขากลับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสมบัติสรุปคร่าวๆที่ใช้บ่อยๆนะคะ พยายามไปฝึกทำโจทย์เยอะๆ จะได้ใช้สมบัติอย่างคล่องแคล่วนะคะ สำหรับบทที่สามก็ ลาเอาไว้แค่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ